อ้าวตายตายตายโอ้โห อ้าว เดี๋ยวนะ คุณไม่ให้ส่งให้เสียงผมเลย เดี๋ยวนะโตโน่ ใส่เสื้อแขนกุดนี่เขินมั้ย
มันห่อนมันห่อน
มันฮอด ชูมือให้แฟนคลับดูหน่อยชูมือให้แฟนคลับดูหน่อย เอาระวังแต่สายระวังแต่สายก็มีอุปกรณ์พดุงพลังนิดนึงนะครับผมวันนี้เนี่ย ในฐานะที่ได้ร้องเพลงกับเพื่อนอันเป็นที่รักกัลยาณมิตรของผมในคนนี้นะฮะ เดี๋ยว มีอะไรโดนต่อมคุณครับ คุณกรีดลืมตายฮะ
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ
เอางี้เลยเหรอ
ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
เพื่อนรัก อ้าว ที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้นขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
เคเราวอร์มพอแล้วครับผมพี่ๆครับขอดนตรีหน่อยจ้ะ
อะไร เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมเลยนะเนี่ย อันเนี้ยผมยกให้คุณเลย อันเนี้ยผมให้คุณเป็นพระเอก เดี๋ยวผมจะคอยเป็น
คุณ ad-lib ให้ผมด้วยนะ
ได้เดี๋ยวผมจะคอยเป็น
เขาเรียกว่าสไตล์
อยู่ข้างหลัง
คอรัสอะ
ได้
อย่าล้างคอผมนะ
มีขาไม้ป่ะครับมีขาไม้ขอขาไม้หน่อย การจะเป็นคอรัสที่ดีต้องมีขาไม้พร้อมท่าเต้น
ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างใจอยู่ และคิดว่าเธอก็คงรู้ดี เพลงนี้มอบให้พวกคุณนะ แต่รักที่มีเธอน้อยเกินไป เธอจึงไม่เคยแน่ใจให้รักใคร ทั้งที่ฉันก็ทำแล้วทุกสิ่ง แต่ดูมันจะยิ่งน้อยลง เองก็มีเดอะสตาร์แต่ ฉันรักเธอเท่าไรก็ไม่พอ อยากจะ ถามเธอหน่อย ถามใจ เธอหน่อยสุดยอดเธอเป็นผู้ชายคนนี้ได้หรือไร อ้อมกอดที่คุณเคยอยู่เสียงหัวใจที่เคยได้ยิน รอยจูบที่เคยฝากไว้ในใจเธอใจของเธอ
ดีใจมากที่ได้มาร้องเพลงดิวนะ
ฉันเต้นอยู่ฉันไม่ว่าง
โอเคเพื่อน
ก่อนเธอจะจากฉันไป หากมองตาฉันแล้วเธอรู้สึกว่าใจก็สั่นไหว แค่นั้นฉันพอจะเข้าใจ จะไม่ทำเธอ ให้เสียเวลา แต่อยากจะ ถามใจ เธอหน่อย จะลืมผู้ชายคนนี้ได้หรือไร อ้อมกอดที่คุณเคยอยู่ เสียงหัวใจที่เคยได้ยิน รอยจูบที่เคยฝากไว้ในใจเธอ แต่อยากจะถามเธอหน่อย ถามใจ เธอหน่อย เธอลืมผู้ชายคนนี้ได้หรือไร เธออยู่ เสียใจ รอยจูบที่เคยฝากไว้ในใจเธอ แต่อยากจะ ถามเธอหน่อย ถามหัวใจของพวกคุณสักหน่อย คุณลืมผู้ชาย สองคนนี้ ได้หรือไร
ถามว่าก่อนจะลืมจำหรือยัง
แนะนำตัวอีกทีครับผมนลิศเดอะสตาร์ครับผม
ขอบคุณครับเฮ้ยเดี๋ยว คุณ ถ้าเกิด
ผมบี้เดอะสตาร์ครับผม
โอ้ย สายชนนะฮะ ตอนนี้สายชน
ค่ะนางฟ้า
มันผมขอเป็นซาตานแล้วกันนะคุณเป็นนางฟ้า
เอาล่ะคุณดิว
ครับ
ผมมี
คุณน่ะคุณเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยผมอยากเล่นบ้าง
เอาขึ้นมาสิเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาตั้งนานแล้ว อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
แล้วคุณเล่นได้หรือเปล่า
ไม่ได้ ไม่ไงผมว่ากะมาแบบว่าผมอยากผมเป็นความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งในชีวิตว่าอยากเป็นแบบออกคอนเสิร์ตแล้วมีรูปเราถือกีตาร์อยู่อย่างเงี้ย เอาภาพไว้ก่อน
ได้เลยเดี๋ยว
เดี๋ยวผมให้คุณสอนแล้วกัน คุณสอนผมบนนี้เลยผมจะเล่นเพื่อ แฟนคลับโตโน่และแฟนคลับผมและ
แต่สำหรับผมเล่นเพื่อทุกๆคนครับผม
ครับ ผมก็เล่นเพื่อทุกคนเหมือนกันครับ
ผมหวังว่าจบคอนเสิร์ตที่ไปเราจะไม่เกลียดกันเพื่อน
ถ้าจะไม่ทุเรศมาก อ่าฮะ
Hello, yeah.
Yeah, yeah.
I miss you, love you, yeah.
You miss her, love her. I want to hug her. Yeah.
Yeah, this is a book, yeah.
Yeah. Oh no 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 no. This is a pencil, not book, huh?
Yeah.
Pencil. Yeah.
เดี๋ยวขอรักษาภาพบ้าง มีเพลงหนึ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวไม่รู้จะจำคอร์ดได้ไหม
ทำไมมันดูแข็งๆเท่ากัน ครับ มีอะไรบ้าง C ดีโชคคุณโชคดีมากนะครับผมที่กีตาร์ผมไม่ได้ยินเสียงนะ ถ้าเกิดคุณได้ยินเสียงเนี่ย อาจจะต้องทนฟังกันได้
คิดตรึกตรอง อยากจะเธอด้วยคำพูดหนึ่ง
ดิว
ที่มันซ่อนซึมอยู่ในหัวใจ ได้แต่รอแต่รอ แล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจ โปรดจงได้เอ่ยคำโตโน่
บอกว่ารัก เธอจะเสียหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราว ที่มันยังคงค้างใจ จะบอกให้เธอ เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถามใจ เก็บเอาไว้หรือเปล่า
เราเจอทางที่เหมาะของเรา เพียงแค่คำคำนี้ อยากเหลือเกินให้เธอได้รู้ ก็ลองคิดดู มันอยู่แค่ใจ
ได้แต่รอแต่รอ แล้วอีกเมื่อไร โปรดเธอใจ โปรดจงได้เอ่ยคำ ดังๆ
บอกว่ารัก เธอจะซึ้งหรือเปล่า อยากเอ่ยเรื่องราว ที่มันยังค้างใจ
จะบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจ
แสนจะทนทรมานวอนให้ฝันช่วยบันดาลภายในใจ
ให้ตัวฉันมีกำลังจะพูดไป เอ่ยความในจากใจ รักเพียงเธอมายาวนานพอจะบอกมันสั่นสะท้านทุกที โอ้คนดี ใจดวงนี้มีแต่เธอ
แล้วดิวล่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงจริงๆ
จะบอกว่ารัก เธอจะซึ้งหรือเปล่า
อยากเอ่ยเรื่องราว ที่มันยังค้างใจ
จะบอกกับเธอ เธอจะรัก
หรือไม่ ได้แต่ถอนใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ
ได้แต่ถามใจ ว่าเมื่อไร